ไม่ดื้อไม่สน
ไม่ค่อยดื้อหรอกค่ะ นั่นเป็นพักๆโอเค ขอบคุณนะคะค่ะ
เฮงๆรวยๆค่ะแม่
ปลอดภัยโควิดค่ะ
โป๊กหัวสามทีโป๊กหัวสามทีเป็นสิริมงคล
โตไปด้วยกัน โปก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  โบ โบ หาที่รัดดีมาก
พอแม่พูดไม่ปกติเลยอยู่บ้าน
โอเค ไหนยายจ้องลองพูดสิ
อย่าต้องพูดสิ
อีจ้องไม่กินไปเราต้องกินนมแม่เท่านั้น เห็นอะไรเด็ดๆมาอมเลยลูกอมไว้ ฮะ มันพูดอะไรนะ
เนี่ย ค่ะ เช่นกันค่ะ มีความสุขมากๆเหมือนกันค่ะ ปลอดโควิดนะลูกนะ ถ่ายได้ไหมเนี่ยคนสวย
วันแม่นะครับ ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็มีความสุขมากๆนะครับผม ครับเอาแม่ค้างไปแล้ว <laughs> อวยพรแบบบลูทูธนะแม่นะ ครับ <laughs> ครับผมสาธุครับ สาธุครับ ครับผม ครับ รักแม่ครับ
รถไฟของลูกนานๆค่ะ
ขอบคุณ
นะคะขอบคุณมากค่ะ
นี่
เช่นกันนะลูกนะแข็งแรงปลอดภัยไปด้วยกัน